โครงการกิจกรรมของเด็กนะครับ ซึ่งทำตาม โครงการโรงเรียนครอบครัวของเรานะครับ ซึ่งเรามีการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับ เช่นนะครับ ให้เด็กเรียนรู้หลักสูตรท้องถิ่นในเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพ การทำเกษตรอินทรีย์นะครับ การดูแลผู้สูงอายุ อีกทั้งในเรื่องของการทำสันทนาการต่างๆนะครับ ซึ่งในกิจกรรมที่เด็กทำนี้นะก็จะไปตอบโจทย์ในเรื่องของ การประเมินมาตรฐานการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของอบต.นะครับจะมีมิติที่4นะครับจะเป็นมิติในเรื่องของการบริการสาธารณะนะครับ ซึ่งในด้านการศึกษานะครับ กิจกรรมของเด็กก็จะไปตอบโจทย์ในเรื่องของการศึกษาตามอัธยาศัย แล้วก็การศึกษาตลอดชีวิตนะครับ เช่น การศึกษาในเรื่องของอาชีพ การศึกษาในเรื่องของสมุนไพรนะครับ การศึกษาในเรื่องของประเพณีความเป็นมาต่างๆนะครับ เรื่องสาธารณสุขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ หมู่บ้านได้ถ่ายทอดให้กับเด็กๆเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะครับ ซึ่งก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ กิจกรรมของเด็กก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เด็กมารวมกิจกรรมทำกิจกรรมต่างๆกัน ก็จะช่วยลดในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของการไป ใช้เวลาว่างในเรื่องของยาเสพติดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเมืองการปกครองนะครับที่เป็นการส่งเสริมก็จะส่งเสริมให้เด็กได้รวมกลุ่มแล้วก็คิดค้นกิจกรรม เป็นการทำกิจกรรมแบบประชาธิปไตยก็คือจะใช้ในเรื่องของการประชุมใช้มติที่ประชุมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ กิจกรรมนี้เขาจะทำในเรื่องของการจัดการขยะนะครับ การดูแลความสะอาด การร่วมกันปลูกต้นไม้ ในเรื่อง ดูแลทรัพยากร ในตำบลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่กิจกรรมที่เด็กทำแล้วสามารถไปตอบโจทย์ในงานประจำ ในตัวชี้วัด KPI ของอบต.ได้นะครับ ซึ่งเรา หลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นอบต.ที่ไปทำเรื่องเด็กเยาวชนอาจจะเป็นภาระหรือเป็นงานที่นอกเหนือหรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วเป็น กลับกลายเป็นว่าเด็กนะครับที่เขารวมกลุ่มแล้วกลับมาทำกิจกรรมเพื่อตอบโจทย์ให้อบต.ของเรา ซึ่งก็ทำให้อบต.ได้งานได้ตัวชี้วัดที่ชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมมากกว่าที่เจ้าหน้าที่ของอบต.จะไปทำเอง ก็สามารถลดขั้นตอนตรงนี้ได้ครับ คือมีการไปตรวจประเมินมาตรฐานนะครับพอตรวจประเมินมาตรฐานเสร็จแล้ว จะมีการ ประเมินตามตัวชี้วัดต่างๆนะครับ ตัวชี้วัดตัวนี้ อบต.ก็จะใช้ในเรื่องของเด็กเยาวชนไปตอบโจทย์นะครับ ด้านศาสนาวัฒนธรรม ก็ใช้เรื่องกิจกรรมของเยาวชนไปตอบโจทย์ เรื่องของ การศึกษาก็ใช้ในเรื่องของเยาวชนไปตอบโจทย์นะครับกรรมการก็เลยมองว่าเอ๊ะทำไมกิจกรรมทุกกิจกรรมเด็กมาตอบโจทย์ได้หมดเลยอบต.นี้ประมาณว่า กิจกรรมอะไรก็เอาของเด็กมาอ้างอิงซึ่งที่จริงแล้วเด็กเขา คือเราจับเรื่องเด็กเรื่องเดียวแต่ กิจกรรมของเด็กสามารถไปสร้างผลกระทบต่อด้านต่างๆได้ที่เป็นอำนาจหน้าที่ของอบต.ครับก่อนเข้าหลักสูตรนักถักทอคนคิดกิจกรรมก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าที่อบต.ก็จะเป็นพี่เนาะทีนี้ในเรื่องของ การทำกิจกรรมต่างๆบางทีเราเป็นคนนำเสนอแล้วก็เด็กก็จะทำตามนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะมีคณะกรรมการก็จะเป็นแค่เป็นระดับเป็นเหมือนกับโครงสร้างที่ตั้งไว้เฉยๆยังไม่มีส่วนในเรื่องของเข้ามาร่วมคิดร่วมตัดสินใจนะครับพอเข้ามาในหลักสูตรนักถักทอชุมชนนะครับ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ภาคีเครือข่าย แล้วก็เรื่องของมนุษยสัมพันธ์ก็การประสานงานครับเราก็ได้ใช้ความรู้ตรงนี้ในเรื่องของการประสานงานที่เด่นชัดที่สุดก็คือโรงเรียนทั้ง3โรงเรียน ครับ3โรงเรียนแล้วก็4โรงเรียนในเขตอบต.นะครับซึ่งอันนี้ทางโรงเรียนจะ มีการให้คุณครูซึ่งเป็นคุณครูที่ทำในเรื่องของเด็กเยาวชนมาร่วมเป็นคณะกรรมการนะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของว่า เด็กสามารถที่จะคิดกิจกรรมแล้วก็นำเสนอกรรมการกรรมการก็มีอำนาจที่จะคิดวางแผนร่วมประเมินผล นะครับเราก็เป็นเพียงผู้ประสานงานหรือเป็นฝ่ายเลขานะครับอันนี้หนึ่งเราก็จะเบาลงในเรื่องของ ที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะมีแกนนำเด็กเข้ามานะครับแกนนำเด็กเข้ามา ในช่วงที่หลักสูตรนักถักทอเพราะว่าเราได้รู้จักกับภาคีเครือข่ายต่างๆมากมายที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนและหนึ่งในนั้นก็คือสถาบันยุวโพธิชนซึ่ง เราก็ได้ส่งแกนนำของเราไปร่วมกิจกรรม17คนซึ่งเด็กสามารถกลับมาแล้วมาทำกิจกรรมได้นะครับงานอบต.ของเราก็สามารถ ไปต่อได้อย่างดีแล้วก็คนที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนก็ไม่ต้องไปลงแรงเหนื่อยเพราะว่าจะมีกำลังสำคัญก็คือเด็กเยาวชนแล้วก็ ภาคีเครือข่ายที่เป็นคณะกรรมการมาช่วยคิดช่วยทำช่วยทำกระบวนการตรงนี้นะครับ ในเรื่องของกำลังใจนะครับเพราะว่าเวลาเด็กไปทำโครงงานนี้ก็จะเจอปัญหาต่างๆนะครับ เช่นว่าในเรื่องของการเรียน กับกิจกรรมถ้าการเรียนกับกิจกรรมตรงกันอะไรต่างๆนะครับ เคยมีเกิดขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งที่พอเด็กทำไปแล้วไม่รู้จักการแบ่งเวลาก็มีการ เชิญชวนกันมาประชุมแล้วก็คุยกันในตรงนั้นก็สามารถแก้ไขได้โดย เด็กเขาจะไปแบ่งตารางเรียนตารางกิจกรรมแล้วก็ตารางในเรื่องของครอบครัวอะไรต่างๆนะครับซึ่งปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็เด็กเขาก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็จัดการกันเองได้แล้วก็เราก็เสริมในเรื่องของกำลังใจการทำงานต่างๆให้เด็กก็คือเด็กบางทีเขาไปค่ายมาเขาอาจจะมีพลังเพิ่มขึ้นแต่พอกลับมาบ้านอาจจะพลังอาจจะลดลงซึ่งตรงนี้เราจะต้องคอยดูคอยสังเกตแล้วก็คอยกระตุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆเพื่อให้เขามีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น ตัวอย่างของการแก้ปัญหาโดยตัวเด็กเองนะครับก็จะมีในเรื่องของที่ เด็กเขาออกจากระบบนะครับออกจากระบบได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับเสร็จแล้วเด็กกลุ่มแกนนำเยาวชนกลุ่มนี้ เขาก็จะไปชวนกันนะครับคือไปชวนเด็กที่ออกจากระบบนะครับไปพูดไปคุยไปชวนเสร็จแล้ว เด็กมีความคิดที่อยากจะกลับมาเรียนแต่ว่าไม่อยากจะสื่อสารกับคุณครูโดยตรงบางทีนะครับก็เด็กก็สื่อสารผ่านเพื่อนเพื่อนก็สื่อสารผ่านครูบางทีเพื่อนก็มาสื่อสารผ่านผมนะครับหรือสื่อสารผ่านพี่เขียวอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายเขาสื่อสารช่วยกัน
คือประมาณว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนแกนนำแต่ว่าเป็นเพื่อนที่ร่วมกิจกรรมด้วยกันก็สามารถเข้าไปเตือนกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่แล้วก็จะมีเฟซบุ๊กของกลุ่มโรงเรียนครอบครัวก็จะมีการเข้าไปให้กำลังใจการจะดูว่า คนนี้กำลังเป็นยังไงก็จะมีการไปช่วยเหลือกัน จุดประสงค์คือไว้ติดต่อประสานงาน ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ประชาสัมพันธ์กับประสานงานเพราะว่า เราใช้วิธีการประสานงานผ่าน Facebook เพราะว่าเด็กเขามี Facebook กันทุกคน บางทีการใช้โทรศัพท์ ถ้าเขาเรียนอยู่ก็ไม่สามารถที่จะคุยได้ก็ฝากไว้ฝากขึ้นไว้ในกลุ่มเขาก็มาเปิดอ่านเขาก็จะรู้เขาก็จะแชร์กันต่ออะไรเงี้ยก็จะบอกต่อจาก Facebook ก็จะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะมีการประชุมกันอยู่จะ ประมาณอาทิตย์ละ1ครั้ง ก็จะมาคุยกันแล้วก็เมื่อทำกิจกรรมแล้วก็จะมีการถอดบทเรียนกันนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมา มีการจัดค่ายแกนนำรุ่นใหม่ก็คือกลุ่มแกนนำหลักๆนี่จะอยู่ม.ปลายนะครับเสร็จแล้วเขากังวลว่า ถ้าเขาจบไปเขาจะไม่มีรุ่นน้องต่อยอดเขาก็เลยไปให้น้องในระดับไม่เกินม.1 กับไม่เกินม.4 มาร่วมกิจกรรมโดยให้ทำกิจกรรม3วันแล้วเมื่อทำ3วันเสร็จแล้วก็ให้เลือกคณะกรรมการรุ่น2และรุ่น3เพื่อเรียนรู้จากรุ่น1ภายในค่ายนั้นเลยและหลังจากนี้เขาก็จะมีรุ่น2ก็จะมีโครงงานรุ่น3ก็จะมีโครงงานคือจะเรียนรู้จากรุ่นพี่รุ่นพี่ก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยง ในช่วง1ปีนี้ก่อนที่พี่เลี้ยงจะจบและบางคนก็อาจจะไปเรียนต่อที่ต่างจังหวัดหรือบางคนไม่ได้เรียนต่อก็จะมาช่วยตรงนี้ก็หลังจากนี้ก็จะได้ใช้เลยเพราะว่าในค่ายนั้นเขาจะให้แกนนำรุ่น2และรุ่น3คิดโครงงานไว้เลยครับคิดว่าแกนนำรุ่น2อยากทำอะไรเขาเคยได้ทำมาเขาก็ถ่ายทอดรุ่น2อยากทำรุ่น3รุ่น2เขาอยากจะ ในเรื่องของการเก็บขยะในเรื่องของการทำความสะอาดวัดเขาก็เขียนแผนซึ่งแผนตัวนี้จะเริ่มขับเคลื่อนหลังจากวันที่27นะครับเพราะว่าช่วงนี้น้องๆหลายคนก็สอบในเรื่องของเก็บคะแนนอะไรต่างๆก็เลย คุยกันว่าแล้วเราจะเริ่มได้ตอนไหนเขาบอกว่าหลังจาก27หลังจาก27นี้เขาจะสามารถเริ่มได้ปี2นี้ตอนแรกเราให้ทำกิจกรรมอะไรก็ได้เพื่อจะดูว่าคนที่เขาคัดเลือกมา15คนปุ๊บ ใช่ตัวจริงไหมคือพอทำไปทำไปอาจจะมีคนอื่นเข้ามาหรืออาจจะเนี้ยคนนี้อาจจะหลุดแล้วก็พอได้แกนนำจริงๆก็มีวางแผนที่จะพัฒนาเป็นเหมือนกับค่ายของสถาบันวิโภธิชนซึ่งจะให้เขาเป็นกระบวนการถ่ายทอดได้เหมือนกับรุ่นพี่ บทบาทในเรื่องของข้างในจิตใจเด็ก การให้เด็กรู้จักตระหนักในคุณค่าของตนเองศรัทธาในความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็การเป็นกระบวนการเรื่องกระบวนการด้วยต่างๆคือจะทำให้เด็กมีการกล้าแสดงออกมีการคิดมีการเขียนมีการรู้จักตนเองอะไรต่างๆซึ่งมันจะเป็นการระเบิดจากข้างในของตัวเด็ก
มีเรื่องกระบวนการ
ซึ่งเมื่อเด็กๆระเบิดจากข้างในแล้วเขามีความเชื่อมีความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในตนเองแล้ว เมื่อมันมาอยู่ในสังคมเขาก็จะเหมือนกับว่าสังคมอาจจะมา เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่เขาสามารถมั่นคงทางจิตใจได้ก็จะทำให้เขา รอดจาก ในเรื่องของกระแสต่างๆที่เข้ามาในระบบเช่น การรู้จักมีภูมิคุ้มกันในตนเองของเด็กอะไรต่างๆเด็กก็จะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเพราะว่าเขาใช้ในหลักของปรัชญาแล้วก็เหมือนกับของพุทธศาสนามาช่วยเรื่องของการภาวนาอะไรต่างๆคือพอเด็กเข้มแข็งแล้วเด็กสามารถไปทำกิจกรรมอะไรก็ มันสามารถที่จะ ทำได้อย่างมั่นคงแล้วก็ต่อเนื่องได้ครับแต่เหมือนกับเด็กที่มารวมตัวกันแบบหวือหวาอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ซึ่งเราคิดว่าสามารถตอบโจทย์เด็กของเราได้ว่าตอนนี้เด็กคือใจร้อน ไม่รู้จักการรอคอยอะไรต่างๆซึ่งตัวนี้เขา ไปสร้างกระบวนการให้เด็กสามารถ อยู่ในท่ามกลางความยากลำบากได้ในระยะเวลา 21 วันซึ่ง ในการวิจัยของ ทำอะไรซ้ำๆกันอย่างน้อย 21 วันพอหลังจากนั้นเขาก็จะทำเป็นกิจวัตรอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็หลักการ ก็เลยทางสถาบันย่อผู้ชนเลยใช้หลักการนี้การตื่นนอนการสวดมนต์ภาวนา การ สร้างคุณค่าในตัวเองคุณค่าแท้คุณค่าเทียมเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่หลงไปตามกระแส นะครับทอมีหน้าที่ประสานงานตอนนี้เด็กเป็นคนคิดงานเองแล้วครับคิดงานเองเราคอยอยู่ห่างๆนะครับคอยอยู่ห่างๆไม่เข้าไปในเรื่องของรายละเอียดเพราะว่า เราเห็นว่าเด็กเขาคิดเองทำเองได้แล้วเราแค่เป็นผู้สนับสนุนนะครับอย่างเช่นว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาอยากจะทำสันทนาการอะไรเขาก็จะบอกว่าเขาขอวัสดุอะไรอันนี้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 ก็เสนอมาเราก็จัดให้ตามนั้นนะครับ แล้วก็คอยประสานงานกับทางผู้บริหารทางปลัดอะไรอย่างนี้นะครับว่าเด็กเขาอยากทำกิจกรรมนี้เราจะมีหน้าที่ประสานตัวนั้น ในที่ประสานงานแล้วก็คอยให้กำลังใจให้คำแนะนำ ตอนนี้ในเรื่องของ เด็กเยาวชนเราจะให้เด็กเยาวชนกลุ่มนี้ สามารถเป็น นักจัดกระบวนการสันทนาการให้กับชุมชนได้นะครับ ก็คือสามารถเวลามีงานอบรมมีอะไรต่างๆ คืออยากจะให้เด็กกลุ่มนี้มาจัดกระบวนการมาถอดบทเรียนกับกลุ่มต่างๆคือเหมือนกับว่าเป็นกระบวนการในการทำกิจกรรมต่างๆในอบต.ของเรานะครับเพราะว่า การจัดกิจกรรมอบรมอะไรต่างๆอบต.เรายังมีจุดอ่อนในเรื่องของการ ประเมินการถอดบทเรียน ในการเวลาอบรมอะไรต่างๆเราก็จะขอใช้กลุ่มเด็กเยาวชนกลุ่มนี้นะครับมาทำกระบวนการแล้วก็สันทนาการอะไรต่างๆให้กับการอบรมตัวนี้ซึ่ง ตอนนี้ อบต.เราได้สมัครเข้าร่วมโครงการตำบลสุขภาวะด้วยนะครับซึ่งตำบลสุขภาวะก็จะมีให้เราสร้างแหล่งเรียนรู้ในตำบลซึ่งกลุ่มเด็กเหล่านี้ก็จะเป็น กำลังสำคัญในการไปจัดกระบวนการกับในแหล่งเรียนรู้อะไรต่างๆครับคืออยากให้เขาพัฒนาขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการพัฒนาเด็กและเยาวชนของตำบลเพื่อให้ตำบลอื่นๆมาเรียนรู้ศึกษาด้วยว่าตอนนี้เขาก็ศึกษาในเรื่องของ ชุมชนเป็นหลักอยู่แล้วเขาจะรู้ว่ามีกลุ่มไหนกลุ่มไหนอะไรบ้างครับ คาดหวังก็คือ ในอีก 4 ปีข้างหน้า 4-5 ปีข้างหน้านะครับ ก็จะมีกลุ่มเยาวชนที่ผู้ปกครอง ชุมชนโรงเรียน นะครับได้ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกลุ่มเด็กเยาวชนที่มีความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราหวังว่ากลุ่มเด็กเยาวชนที่จบไปแล้วอีก4 ปี 5 ปีเขาจบปริญญาตรีนะครับคาดหวังว่าเขาจะกลับมาอบต.กับเด็กๆคือต่อไปเด็กๆจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคือเราจะใช้เด็กในการขับเคลื่อนตอนนี้กำลังที่จะสำรวจข้อมูลเรื่องของ สุขภาพของคนในชุมชน ก็คืออสม.จะเป็นคนเก็บข้อมูลแต่ละครัวเรือนเสร็จแล้วหน้าที่ของเด็กก็คือการบันทึกลงในระบบโปรแกรมใช่ครับก็จะมาบันทึกที่อบต.หรือเอาไปบันทึกในที่ที่สามารถรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้เพราะว่ามันจะเป็นระบบออนไลน์ เป็นโปรแกรมออนไลน์คือต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตที่จะบันทึกเข้าแผนกตรวจสอบตั้งแต่เก็บมาแล้วก็ตรวจสอบว่าโอเคถูกต้องไหมก่อนเข้าคีย์ข้อมูลพอคีย์เสร็จปุ๊บก็ต้องส่งต่อเราก็มีหน้าที่ตรวจถ้าไม่ถูกเราก็ส่งกลับคืนเงี้ย ครับมันจะมีระบบของมัน เขาได้เรียนรู้มาตั้งแต่อยู่ม.2 ม.3 คือตอนนั้นเขาก็มากับพี่ๆเขา ซึ่งบางคนที่เป็นแกนนำตอนนี้ก็เคยมากับรุ่นแกนนำรุ่นแรกๆที่ก็คือ ติดสอยห้อยตามพี่มา
อืม
ครับซึ่งเราก็หวังว่าประมาณนี้ก็คือ ตอนนี้เด็กม.1 ม.2 ม.3 ที่จะมาเรียนรู้กับพี่ๆม.6 ตอนนี้ก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วคนที่จบไปก็จะมาเหมือนกับว่า คือพอรุ่นนี้อาจจะมีครอบครัวแต่งงานมีลูกซึ่งต่อไปเขาต้องเข้าใจว่าเขาเคยเข้าเยาวชนใช่ไหมครับแล้วเราประสานงานทุกอย่างก็จะง่าย
อืม
จากเขาเป็นเยาวชนเขาก็กลายไปเป็น มีการศึกษาจบแล้วอาจจะมาตั้งหลักปักฐานทำอาชีพในตำบลซึ่งลูกหลานของเขาต่อไปถ้าจะทำกิจกรรมก็คือคาดว่า จะง่ายกว่ารุ่นนี้คือสามารถให้คือพัฒนาเป็นพลวัตไปมันไม่เหมือนกับลองผิดลองถูกเหมือนรุ่นเขียวอาจจะเจอแบบ อะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้มันเป็นการเรียนรู้ความผิดพลาดมาอะไรต่างๆก็เร็วขึ้น เร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ มีคนที่เก่ง เก่งเพิ่มมากขึ้น ว่าเขาถูก เหมือนกับว่ามาร่วมกิจกรรมเหมือนกับเด็กตอนนี้เด็กม.1 ม.2 ก็เข้าร่วมกิจกรรมเราก็จะเห็นเขาก็จะเห็นพี่ทำอะไรก็จะเลียนแบบตามแล้วก็เริ่มชำนาญขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กม.2 ม.3 ก็จะเข้ามาเป็นแกนนำบ้าง อย่างเช่นที่ค่ายที่หาดตะวันรอน ก็มีม.2 เพราะว่าน้องนี่เขาเข้ากิจกรรมมาตั้งแต่อยู่ป.6 <chuckles> 1เขาพร้อมที่จะขึ้นเป็นแกนนำไหมถ้าเขาพร้อมโอเคลุยเลย ครับ ไม่ใช่ว่าเราประเมินเอาคือเขาอะถ้าพร้อมขึ้นมาก็ขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้กีดกัน ครับแต่บางคนก็คิดว่าตัวเองยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็มากับพี่เฉยๆอะไรเงี้ย แต่บางคนก็กระโดดมาเลยก็มาอยู่ในระดับนี้เลย
แล้ว
ให้ทำอะไรก็ทำได้หมดตอนนี้งานเพิ่มขึ้น แต่ว่าเราเบาลงเบาลงนะคือว่า นักถักทอที่มา5คนใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเราเรียนหลักสูตรนี้งานต่างๆที่เป็นงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของแต่ละคนซึ่งแต่ก่อนเรา เขาอาจจะทำได้ไม่ดีแต่เราอาจจะไม่ไว้วางใจแต่ตอนนี้คือพอเราเรียนหลักสูตรนี้เราสามารถที่จะไว้ใจเราปล่อยให้เขาลองผิดลองถูกได้
อืม
คือหน้าตักเราก็หมดแล้ว
อืม
2ในเรื่องของอบต.เรื่องของเยาวชน เขามีกลุ่มแกนนำที่ทำเมื่อแต่ก่อนทุกอย่างจะเป็นเราหมดแต่ตอนนี้เราแค่ไปนั่งดูเฉยๆนั่ง ดูกิจกรรมอะไรกับคุณครูอย่างเงี้ยถ้าเขามีปัญหาเขาก็มาถามอะไรเงี้ยแล้วก็แค่แนะนำครับ ซึ่งแต่ก่อนจะกองอยู่ที่นี่ แล้วเราก็จะไม่ปล่อยวางด้วยแต่ก่อน อย่างการตรวจประเมินมาตรฐานที่ผ่านมา แต่ก่อนเราจะตั้งเป้าหมายว่าต้องได้ 80% 90% ขึ้นแต่ตอนนี้ เราก็ว่าให้น้องๆได้ฝึกทำตามศักยภาพ ได้เรียนรู้ความผิดพลาดได้คะแนนน้อยแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้จากเอง
อืม
จากตัวเราทำเองไม่ใช่ว่าพี่ทำให้อย่างเงี้ย ซึ่งอีก 2-3 ปีข้างหน้าคิดว่าเมื่อเขาได้เรียนรู้นี้เขาก็จะเก่งเราก็สามารถที่จะไปทำงานเพื่อสังคมอย่างอื่นแต่ไม่ใช่ว่าทำนอกเหนืออำนาจหน้าที่ของอบต.เราก็ทำหนุนเสริมงานประจำของเราอยู่แล้วซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราทำงาน ครับก็คือจะไม่แยกว่าเป็นงานอันนั้นเป็นงานคุณหมอนี่เป็นงานโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นงานที่หนุนเสริมกัน ครับเราก็สามารถที่จะไปเดินงานในรอบนอกที่จะมาหนุนเสริม มีหน้าที่งบประมาณหน่วยงานไหนมีลองมาแนะนำเด็กๆเด็กๆลองเสนอไปอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยประมาณนี้ครับ เมื่อเจอปัญหาอุปสรรคอย่าท้อ นะครับ อย่าท้อเพราะว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออก เมื่อเราเจอปัญหาให้เรามากลับมาคิดแล้วก็วางแผนแผน1แผน2แผน3ทำอันหนึ่งไม่ได้เอามาทำแผนที่2แผนที่2ไม่ได้มาทำแผนที่3คืออย่าเพิ่งล้มเลิก แล้วเวลาเราทำสำเร็จเราก็จะเหมือนกับว่าเราก็ทำได้นะ เรามีความภาคภูมิใจในตนเองเราก็ทำได้ ถ้างั้นให้เราคิดว่าปัญหาคือโจทย์เหมือนกับเราไปทำข้อสอบโจทย์คณิตศาสตร์นะครับโจทย์ข้อ1มาเราทำได้โจทย์ข้อ2มันยากแต่เวลามีจำกัด เอ๊ะเราเอาไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเราไปทำข้อ3ก่อนเมื่อทำเสร็จทุกข้อค่อยกลับมาทำข้อนี้อะไรเงี้ยครับให้คิดว่าปัญหาคือโจทย์ คือโจทย์ข้อสอบหรือโจทย์คณิตศาสตร์อะไรที่เราต้องแก้ให้ได้มันจะสนุก ถ้าเราคิดว่าปัญหา นั้นเป็นปัญหาแล้วเราจะเครียด และอีกแนวคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้แล้วได้ผลก็คือให้คิดว่าที่เราทำเราไม่ได้ทำเพื่อตนเองนะครับเราทำเพื่อผู้อื่นถ้ามันเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียดายเสียใจหรือเสียความรู้สึกหรือหมดกำลังใจเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตนเองเราทำเพื่อคนอื่นเมื่อทำไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ เมื่อมีทุกข์ทุกข์สักวันมันก็หายเมื่อมีสุขเราก็อย่าหลงกับความสุขเพราะว่าสุขกับทุกข์นะครับมันเหมือนกับ อยู่ที่ใจเรานะครับถ้าเราวางได้มันก็มีความสุขแต่ถ้าเราไม่ปล่อยเก็บไว้มันก็จะทุกข์ ก็คือจะรักษาจิตใจของตนเอง แล้วก็เหมือนกับพยายามอยู่กับตัวเองให้มาก อันนี้ก็จะเลียนแบบมาจากเด็กๆที่เขาไปของสถาบันยุวโพธิชนครับคือตัวเองไม่ได้ไปแต่ว่าเห็นเด็กเขาทำลองเก็บเกี่ยวลองมาทำดูก็ได้ผลครับ
อ๋อเราเรียนจากเด็กอีกทีหนึ่งด้วย
ใช่เรียนจากเด็กอีกทีหนึ่งด้วย เวลาไปเยี่ยมเด็กก็ได้อยู่วันหนึ่งถึงก็ได้ไปเรียนรู้กับเด็ก เช่นพี่อ้อยจะเคาะระฆังเป้ง กลับมาอยู่ตัวเอง ส่วนเราเรียกตัวเรากลับมาคืน บางทีถ้าเราไม่ได้อยู่กับตนเองเราพูดบางทีอาจจะเผลอพูดเผลออะไรไปอะไรเงี้ยแต่ถ้า เรามีสติอยู่เรื่อยก็คือดึงตัวเองกลับมามันจะทำให้เราหนึ่ง พูดในเรื่องของไร้สาระ น้อยลง การ ปรารถนาที่จะทำเพื่อตัวเองก็น้อยลงอะไรเงี้ยนะครับคือเรามีความเป็นจิตอาสามากขึ้น ได้เห็นเด็กมีความสุขเราก็มีความสุข